ลาฟาเอลเลอาครับ ไปแล้วครับ ลาฟาเอลเลอายี่สิบสาม ที เอส คุ้มค่าตัวไหมลองปั่นดูลูกนี้โอ้โหลาฟาเอลเลอาครับ คุ้มค่าตัวจริงๆ เลอายังมาเบียดแย่งครับเอาเลยครับลาฟาเอลเลอาลาฟาเอลเลอาลาฟาเอลเลอายี่สิบสาม ที เอส ครับลาฟาเอลเลอายี่สิบสาม ที เอส ครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับ JuJiJa Gamer นั่นเองนะครับผม วันนี้ครับผมก็อยู่กับ full team Potugal ของผมนั่นเองนะครับผม ซึ่ง ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี รองของผมนะฮะก็ได้ทำ full Potugal มาเล่นนะครับผมด้วยความที่ว่าอยากเล่นเอ่อยูเซบิโอไงแล้วก็แบบ นึกได้ว่าเอ้ย full Potugal ถ้าอยากอยากอยากเล่นมันก็ต้องมีโดมีพวกลาฟาเอลเลอาอะไรพวกนี้หลุยฟิโก้อะไรพวกนี้ blah blah ไปนะครับก็มีหลายตัวที่โหดนะครับผม ผมก็เลยได้จัดทีมออกมาหน้าตาเป็นประมาณนี้นะครับผม ตอนนั้นเอ่อผมใช้งบทำทีมก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งแสนเอ่อ แสนเท่าไหร่ว่าประมาณแสนสองมั้งนะครับผมตอนนี้ก็ มูลค่าทีมเพิ่มไปเรื่อยๆเอาจริงๆทีมนี้ถ้าใครติดตามผมผมก็ทำมานานแล้วนะครับถ้าใครดู stream ผมนะครับผมก็วันนี้ก็เลยถือโอกาสมารีวิวเลยละกันนะครับผม เริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะครับผมที่ผมเลือกใช้ก็เป็นคริสเตียโนโรนัลโดนะครับผมปี บี ที บี บวกห้านั่นเองนะครับปีนี้ผมจับมาเล่นในตำแหน่งกองหน้านะครับผมราคาตอนนี้ก็อยู่ที่ สี่หมื่นสามพันแปด สี่หมื่นสามพันแปดร้อย เอ็ม นะครับก็ ประมาณนั้นนะถ้าขายจริงน่าจะอยู่ที่ ห้าหมื่น เนาะ นะฮะผมจับมาเล่นในตำแหน่งกองหน้านะครับผมเพราะว่า อ๋อมีการหาช่องที่ดีนะครับผมแล้วก็ใครที่ดูรีวิวพี่โดไปแล้วก็น่าจะรู้นะครับผม ตัวต่อไปครับผมเล่นหน้าคู่กันครับผมเป็น ยูเซบิโอ ปี บี ที บี บวกห้านั่นเองนะครับผม ตัวนี้ผมก็จับมาเล่นในตำแหน่งกองหน้าเหมือนกันนะฮะมูลค่าอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เอ็ม นะครับโดยประมาณเนาะ ก็ตัวนี้ก็น่าจะมีความเร็วถนัดสองเท้านะครับผมหาตำแหน่งได้ดีหาช่องได้ดียิงไกลได้ด้วยนะครับผม ส่วนปีกซ้ายครับผมที่ตอนแรกอ่ะผมใช้ปี ยี่สิบสอง ยู ซี แอล นะครับบวกบวกสองมั้งเออแล้วผมรู้สึกว่ามันไม่ไหวไง ก็เลยเก็บตังมาซื้อเลยครับ ยี่สิบสาม ที เอส ครับผมซื้อบวกหนึ่งมานะครับผมแล้วก็มาตีเอาเป็นบวกสามนะครับสำหรับราฟาเอลเลอาวนะครับผมตัวนี้ จี๊ดจ๊าดแน่นอนฮะมีการยิงปั่นโค้งได้ดีไปกับบอลได้ดียิงลูกชิปแล้วก็เลี้ยงเลี้ยงหลบหนึ่งต่อหนึ่งได้ดีนะครับผมที่สำคัญหาตำแหน่งได้ดีด้วยเช่นกันนะครับผมตัวต่อไปครับผมใช้เป็นหลุยส์ฟิโก้ บี ที บี บวกห้านะครับตัวนี้นะครับผมในตำแหน่งปีกขวานะครับผมมีเอ่อ Early Cross นะครับผมก็โยนบอลได้ดีนะครับผมแล้วก็ปั่นโค้งได้ดียิงไกลได้ดีแล้วก็มี speed กับบอลไปกับบอลได้ดีเช่นกันนะครับผมเลยเลือกใช้นะครับผมต่อมาเป็นกลางรับครับผมซึ่งในฟูลทีมโปรตุเกสค่อนข้างที่จะหาตัวดีๆยากนะครับผมสำหรับตำแหน่งกลางรับนะผมก็เลยเลือกมาเป็นเอ่อเปาลินย่านะครับผมยี่สิบสาม ที เอส นะครับตัวนี้ใช้บวกสองนะครับผม เอ่อนิสัยที่ผมชอบเลยก็คือเข้าปะทะได้ดีนะครับนิสัยงูนี่นะฮะแล้วก็ส่งไกลได้แม่นยำวางออกซ้ายออกขวาได้นะครับโหม่งบอลได้ดีนะครับผมบวกสองก็ความแข็งแกร่งอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบเก้าก็ถือว่า เล่นได้นะครับผมตัวต่อไปครับผมกลางรับอีกหนึ่งตัวก็เป็นฟอเรนติโนครับผมตัวนี้เลือกมาเป็นกลางรับ ใช้ปียี่สิบสอง ยู ซี แอล บวกห้านะครับผมตัวนี้ผมว่าเล่นค่อนข้างดีเลยนะครับผม มัน คล้ายอารมณ์แบบ feel คล้ายๆกองเต้อะผมว่านะสำหรับที่ผมเล่นมานะมันจะชอบเจอบอลอยู่ตลอดเวลาเลยบอลอยู่ไหนเขาอยู่นั่นอะไรประมาณนี้นะครับผม ตัวต่อมาครับแบ็กซ้ายผมเลือกใช้เป็นเจ้าคันเซโลครับ ปี เอ็ม ซี บวกแปดนะครับผมตัวนี้ก็ อืมก็ดีอยู่ในระดับหนึ่งนะครับสำหรับเจ้าคันเซโลนะ ตัวต่อไปครับเซนเตอร์แบ็กครับผมใช้เป็นแอน แอนโทนิโอซิลวานะครับผมตัวนี้ความแข็งแกร่งหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วก็มีความเร็วด้วยนะครับผมก็ประกบตัวหนึ่งร้อยยี่สิบสองเข้าปะทะหนึ่งร้อยยี่สิบสามตัวนี้ก็ ผมเล่นแล้วค่อนข้างโอเคฮะมีความเร็วแล้วก็มีความแข็งแกร่งนะครับผม ตัวต่อไปครับผมเลือกใช้เป็นลูเบนดีอาร์ตครับลูเบนดีอาร์ต ปี อี ยี่สิบเอ็ดบวกแปดนะครับผมตัวนี้ก็ ใครที่ทำ full แมนซีอยู่ก็น่าจะรู้ๆกันดีเขาทั้งเร็วทั้งแข็งแกร่งนะครับผมก็ครบเครื่องนะครับ ต่อมาครับเป็นแบ็คขวาครับผมใช้หาตัวลด เอฟ พี นะครับผมก็เลือกมาเป็น เนลสันเซเมโดนะครับผมตัวนี้ก็มีความเร็ว นะครับผมแต่ว่าก็ต้องใช้พวกโค้ชนักเตะช่วยเอานะครับเพราะตัวค่อนข้างบางนะครับผม และผู้รักษาประตูครับผมเลือกใช้เป็นโลเปสฮะ ปี เอช จี บวกสี่นะครับผมตัวนี้ก็ เหมือนจะไปซื้อบวกหนึ่งมามั้งจำไม่ได้นะครับตัวนี้ก็ค่อนข้างเหนียวนะครับปฏิกิริยาโกอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะ เป็นไปได้ในอนาคตก็น่าจะ ขึ้นไปบวกห้านะครับผม เอ่อทีมนี้ผมก็ใช้ เอฟ พี ไปประมาณสองร้อยสามสิบเจ็ดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูฟีเจอร์กันหน่อยว่าได้อะไรบ้างนะครับ สำหรับฟูลโปรตุเกสนะครับผมก็ได้ โอ วี อาร์ บวกสามยืนตำแหน่งบวกสองแล้วก็เลี้ยงบอลบวกหนึ่งนั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าฟูลทีมโปรตุเกสที่ผมทำมาในงบ หนึ่งแสนสองหมื่น เอ็ม นั้นจะ เป็นอย่างไรหลุยฟิโกโยนลูกหนีลูเบนดีอาร์ตครับโอ้โหจัดให้หลุยฟิโกโยนของโขงมาที่พี่โดครับคริสเตียโนโรนัลโด ลาฟาเอลเลอาครับไปแล้วครับลาฟาเอลเลอายี่สิบสาม ที เอส คุ้มค่าตัวไหมลองปั่นดูลูกนี้โอ้โหลาฟาเอลเลอาครับคุ้มค่าตัวจริงๆชกออกมาครับโลเปสครับมาที่ยูเซบิโอ ยูเซออกมาที่หลุยฟิโก้แล้ว first touch หนีไปเลยครับลูกนี้หลุยฟิโก้ใช้ความเร็วแล้ว ปั่นนิ่มๆครับหลุยฟิโก้ เปาลินยาครับออกมาที่หลุยฟิโก้ใช้ความเร็วอีกแล้วฟิโก้เปิดมาพี่โดมงโอ้โหคริสเตียโนโรนัลโดหลุยฟิโก้ครับหลอกครับแล้วส่งมาฟิโก้ลูกนี้ยิงเรียบร้อยครับหลุยฟิโก้ทำลูกสูตรกันฮะ ให้มาคริสเตียโนโรนัลโดดึง ดึงไว้ ยังทำอะไรไม่ได้ครับ ฟลอเรนติโน เปาลินยาคริสเตียโนโรนัลโดให้มาที่เล เลอาวปาดมายูเซ แล้วพี่โดให้มายูเซไม่ล้ำฮะ ยูเซกดด้วยขวาไปดีโอ้โห เอาครับพี่โดยังทัน พี่โดให้มาที่เลอาวพลิกแล้วลูกนี้เลอาวล็อกหนึ่งทีแล้วกดโลไดเว่นไปครับลาฟาเอลเลอาว อันโตนิโอซิลวาทุ่มมาให้เจ้าคันเซโล เจ้าคันเซโลเห็นเลอาวิ่งแล้วลูกนี้ก็ต้องให้ครับเลอามองเห็นเพื่อนแล้วไกลๆ เห็นฟิโก้ยิงเรียบร้อยครับ โอ้โห การประสานงานแบบสุดยอด หลุยฟิโก้โยนมาลาฟาเอลเลอาวครับแฮตทริกหรือเปล่า ยูเซให้มาเลอาวลูกนี้เอาถึงด้วยเลอาวอ้าวโอ้โหเข้าเฉยครับคุณผู้ชม เลอาวยังมาเบียดแย่งครับเอาเลยครับลาฟาเอลเลอาวลาฟาเอลเลอาวลาฟาเอลเลอาวยี่สิบสาม ที เอส ครับลาฟาเอลเลอาวยี่สิบสาม ที เอส ครับคุณผู้ชม ฟลอเรนติโน่ครับดักไว้ได้ให้ยูเซแล้วพี่โดพีค พี่โดพีคแล้วเห็นเลอาวมาอย่างนี้เอาอีกแล้วครับลาฟาเอลเลอาว ลาฟาเอลเลอาวครับกดด้วยซ้าย ยูเซครับยูเซบิโอให้มาคริสเตียโนโรนัลโดครับลูกนี้ไม่น่าพลาดครับสำหรับคริสเตียโนโรนัลโดฮะเปิดหัวมาสี่นาทีเอาไปแล้วหลุยฟิโก้ครับ ให้มาที่ฟอเรนติโนฟอเรนติโนมาที่หลุยฟิโก้อีกทีครับฟิโก้ ฟิโก้โยนลูกนี้มาลาฟาเอลเลอาวครับคุณผู้ชม เซเมโดครับ ให้มาฟิโก้ แล้วฟิโก้วางยาวมาลูกนี้อ้าวถึงยูเซบิโอแล้วยูเซกดด้วยซ้ายครับนิ่มๆครับไม่เหลือ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับฟูลทีมโปรตุเกสของผมนั่นเองนะครับผม ก็อย่างที่บอกฮะ ว่ามันตึงนะครับผมทีมนี้ค่อนข้างที่จะตึงมากเลยทีเดียวนะครับผม ถ้าใครดูจากไฮไลท์เนี่ยจะเห็นได้ว่าสองคู่หน้าผมเนี่ยหาช่องดีมากๆนะครับผมทั้ง โด บี ที บี แล้วก็ ยู เซ บี ที บี นะครับผมแต่ Man of the Match นะครับผมต้องมองไปที่ตัวนี้เลยครับลาฟาเอลเลอาวครับตัวนี้ฮะ มีความเร็วฮะหาช่องดีนะครับผมยิงปั่นค่อนข้างดีด้วยเลยนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเขาเป็นนักเตะที่รูปร่างใหญ่นะครับผมจะเห็นได้ว่าเท้าซ้ายเขาแค่สี่นะครับแต่เขายิงซ้ายได้ดีมากๆเลยนะครับผมพวกลูกโลไดเว่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมส่วนหลุยฟิโก้ผมนี่ก็มีความเร็วแล้วก็เปิดบอลได้ดีมากๆเลยนะครับผม สำหรับคู่กลางรับครับผมก็ชอบมากๆเช่นเดียวกันนะครับผมนี่เปาลินย่าแค่ เอ่อบวกสองเองนะครับ ยังเล่นได้ขนาดนี้นะ ถ้าบวกห้านี่จะเพิ่มความตึงให้ทีมผมไปอีกนะครับผม แล้วก็ฟลอเรนติโนฮะที่ผมบอกว่ามันคล้ายๆกองเต้เลยนะฮะ มันก็จริงครับ บอลอยู่ที่ไหนมันอยู่ที่นั่นนะ สามารถตัดเกมได้ดีมากๆนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับผม ส่วนแผงหลังผมนะครับผมก็มีความเร็วแล้วก็ ตัวใหญ่ทั้งสองคนนะครับผมก็สามารถเบียดแย่งเอาชนะไปได้ดีนะครับผม ปีกแบ็กซ้ายขวานะครับก็ค่อนข้างโอเคนะครับในอนาคตอาจจะต้องหาตัวใหม่ๆ เอ ไอ ใหม่ๆมาเล่นดีกว่านะครับเพราะว่า เอฟ พี ก็ ยังยังพอเหลืออยู่นะครับผมแล้วก็ผู้รักษาประตูของผมนั้นก็เหนียวใช้ได้เลยนะครับสำหรับโลเปส พี เอช จี นะครับผม ซึ่ง full team นี้ก็เป็น full team ที่ผมแนะนำอีกทีมหนึ่งเลยนะครับผมถ้าเกิดว่า ใครอยากไปซื้อมาตามนักเตะตามผมเลยก็ได้นะครับผมก็สามารถ จับต้องได้นะในงบแสนนิดๆนะครับผมหนึ่งแสนนิดๆนะก็ประมาณแสนห้าแสนหกนะครับแต่ว่าตอนที่ผมเริ่มทำนะมันก็ประมาณแสนสองนะครับผมแต่ว่ายังไม่ได้บวกเท่านี้หรอก ก็อาจจะเป็นตอนนั้นเป็น Layout ยี่สิบสอง ยู ซี แอล อย่างที่ผมได้บอกไป นะครับผมก็ลองดูกันได้นะครับ และนี่ก็เป็นแท็กติกทีมที่ผมใช้นะครับผมใครอยากนำไปใช้ก็ก๊อปไปใช้ได้เลยนะครับผมทั้งแท็กติกทั้งแผนนะ แล้วก็แท็กติกนักเตะของผมก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่าใครชื่นชอบก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับผม สำหรับเพื่อนๆนะครับผมที่ชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดติดตามฝากกดถูกใจฝากกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปออกมาด้วยนะครับ สำหรับใครที่อยากให้ผมรีวิวทีมของใครก็ลองทักมาในเพจผมได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ